เพื่อนๆที่รัก เรามีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง วันนั้นเรากับพี่ๆน้องๆไปผจญภัยมาละ อยากจะลองโบกรถไปเที่ยวเมือง kanjanaburi ได้ยินว่ามีเหมืองทองที่ทองผาภูมิด้วยล่ะ
สวัสดีค่ะ เนตตี้วรัญญาธนาโชติค่ะ รอตั้งนานแล้วแต่ไม่มีรถจอดเลย มีแต่ขับผ่านไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกกวาดธิดาวันทิพย์เจริญนะคะ ตอนนี้ก็รอรถกับเพื่อนๆโบกมากันสองชั่วโมงแล้วยังไม่มีรถจอดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวลิศราธนาโชตินะคะ หรือว่าแนตตี้ ก็ยืนรอมาตั้งนานแล้ว แต่รถก็ยังไม่มา แต่ว่าอีกไม่นานก็คงจะมาค่ะ ก็ต้องสู้ๆกันต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนซี่ยุนัญชนาธนาโชติค่ะ รอมาตั้งนานแล้วรถยังไม่จอดเลยอ่ะ เซ็งมากเลย วันนี้จะไปถึงทองผาภูมิหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยมาคันนึงแล้วทุกคน เฮ้ยมาคันนึงแล้วทุกคนรถมาแล้ว
และแล้วก็มีราชรถมาเกย ไม่ใช่รถฟักทองของเจ้าชายรูปงามในนิทานหรอก แต่เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของชาวบ้านใจดีรับเราไปด้วย แต่สงสารรถจัง จะไหวไหมเนี่ย บรรทุกลูกหมูสี่ตัวอย่างพวกเราคงไปได้ไม่ไกลละมั้ง แล้วเราก็มารอโบกรถกันต่อที่ริมถนนใหญ่ หลายคันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หลายคันมาทักทายว่าจะไปไหน พวกเราหญิงมั่น ตั้งใจจะไปทองผาภูมิไม่มีการเปลี่ยนใจ เขาบอกไปคนละทางกัน ก็เลยได้แต่ส่งยิ้มหวานๆพร้อมคำขอบคุณให้ และแล้วในที่สุดก็มีอัศวินหมึกมาช่วย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ นี่จะไปจะไปไหนกันเนี่ย
จะไปทองผาภูอะค่ะ
โอ้ทองผาภูมิ เคยมาเที่ยวที่ทองผาภูมิไหม
ไม่
ไม่เคย
ไม่เคย ทองผาภูมิก็ยังไปอีกไกลนะไปอีกไกล แล้วจะไปกันยังไงเนี่ย โบกรถไปเรื่อยๆเหรอ
ก็คง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้ ที่นี่นานๆจะมีรถผ่านมาคันหนึ่งอะนะ
โบกรถไปเรื่อยค่ะ
เรื่อยๆค่ะ
เอาอย่างนี้กันเดี๋ยวไปบ้านพี่ก่อนดีกว่าไหมไปนั่งทานน้ำแล้วเดี๋ยวจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้ นะจะได้รู้จักทองผาภูมิมากขึ้นเนาะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
นะพาไป ถึงทองผาภูมิเลยถึงเหมืองแร่ เหมืองสมศักดิ์เลย นะขึ้นรถก่อนมาขึ้นรถมาก่อน
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ฝากขึ้นมา
ะ
ะ
ก่อน เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
โอ้กว่าจะได้รถ <laughs>
<laughs>
เยอะมากเลยไม่มีใครจอดให้เลยแต่มีคนจอดก็แบบว่าไม่ได้ไป
อ๋อ แล้วนี่มาจากไหนกันเนี่ยมาจากไหนกันเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพอะค่ะ
อ๋อ
พวกเราดีใจสุดๆ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างพี่หมึก หรือพี่ชำนาญมณีวงศ์อาสาพาเราไปพักผ่อนที่ภูผาตาดโฮมสเตย์ของแกก่อน ก่อนที่จะโบกรถให้เมื่อยไปมากกว่านี้ หิวก็หิวแบบนี้ มีหรือจะปฏิเสธ ภูผาตาดโฮมสเตย์ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสี่แยกหินดาด ก่อนถึงอำเภอทองผาภูมิ แค่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนี่เอง เลี้ยวซ้ายเข้าซอยไปสักหนึ่งกิโลเมตร ผ่านไร่มันสำปะหลังเบื้องหน้า เบื้องหลังเป็นทิวเขาตะนาวศรียาวสุดลูกหูลูกตา แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีเข้าถนนลูกรัง ดูลำบากนิดหน่อย แต่พวกเราก็ทนได้ เชื่อไหม เข้าไปถึงแล้วต้องอึ้งเลยละ
ถึงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับนี่ถึงแล้วครับ
อ๋อทางเข้าสวยมากเลยดูเป็นผา วิวสวยอ่ะ
ครับ จะร่มรื่น
แนทชอบเลยมีต้นไม้และข้าง
อ้าวถึงภูผาตาดแล้วครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้ยอากาศดีมากเลยค่ะ สวยมากเลย
เชิญครับเชิญครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ที่นี่ร่มรื่นมากเหมือนอยู่แบบท่ามกลางหุบเขาอย่างนี้ท่ามกลางธรรมชาติอากาศดีมากค่ะ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับ
วิวสวยด้วย
สวยมากเลยเหมือนข้างนอกแบบมาแบบรกๆแต่ไม่คิดว่าข้างในจะจะ
เอ่อ
ใช่ข้างใน
สวยขนาด
ขอบคุณครับ
สวยมาก
นี้
ค่ะ
ที่นี่เอ่ออากาศบริสุทธิ์นะฮะไม่มี pollution ไม่มีเอ่อสารเคมีครับ
เราที่นี่พักได้ไหมอะคะ
ปกติที่นี่เปิดรับแขกอยู่แล้วนะฮะแต่วันนี้ต้องขอโทษด้วย เต็มแล้วว่าลูกค้าจอง
โอ้ยน่าเสียดายที่นี่
เสียดาย
ครับ
สวยมาก
เพราะเอ่อจะรับแต่ลูกค้าจองอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
นะครับ ครับ
บ้านหลังนี้สวยจังเลยค่ะ มีชื่อหรือเปล่าอะคะ
เออมีชื่อด้วย
ครับ
มี
ชื่อ
อันนี้ชื่อบ้านละลิกละลีครับ
อ๋
แล้วมีชื่อทุกหลัง
โอ้
อ
เลยปะ
ครับมีชื่อทุกหลังเพราะบ้านชื่อกับตัวบ้านก็จะสอดคล้องกันถ้าได้เข้าไปชมข้างใน
แต่ละหลังนี่ชื่อเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนอ๋อ
ครับก็ขึ้นอยู่แต่ละแบบบ้าน นะชื่อก็จะจะบ่งบอกถึงแบบบ้าน นะครับ
สวยอ่ะ โอ้สวยมาก มีมุมอ่านหนังสือด้วย
เจ๋งอ่ะ
เฮ้ยกระทัดรัดมากเลย
ถ่ายรูปก่อน
สวยอ่ะ
นี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะมีผ้าม่าน
ดีอ่ะถ่ายรูปกัน
อ๋อห้องน้
ห้องน้ำห้องน้ำเป็นแบบผ้าม่านนี่ไงเปิดมาเป็นผ้าม่าน
ไหน อ๋อ
สวยอ่ะ
อาร์ตอ่ะ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่มีทางออกด้วย
อาร์ตมากอ่ะ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ
อ๋อมัน
จะดูด้านลง
มันไม่ได้เป็นห้องใช่ไหมคะใช้ผ้าปิด
ใช่ครับ
สวยมาก
ออกไปชมวิว
เปิดนะเป็นกระจก
โอ้ยอันนี้เป็นกระจกที่สวยอ่ะ
ไหนอ่ะ
เฮ้ยสวยมากเลย
ได้บรรยากาศมากอะอาบน้ำแบบ
โอ้โหย
อาบน้ำท่ามกลางพระจันทร์
กระจกเหมือนหน้าต่างเลยนึกว่าหน้าต่าง
เออไอเดีย
กระจก สวยอ่ะ
อุ้ยอากาศดีอ่ะวิวสวยมาก
โอ้โหสวยมากเลย
เห็นวิวอ่ะถ่ายรูปเลย
วิวสวยมากเลยอ่ะ
สวยมากอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีเหมือนแบบ
ถ่ายรูปได้นะ
เอาเราออกมา เข้ามาทานน้ำทานผลไม้กันก่อนเร็ว
อ๋อสวยมาก
ทางเดินสวยมาก
ๆครับ
อุ้ยทางเดิน
พี่หมึกแล้วอย่างบ้านนี้มีชื่อป่ะคะหลังนี้
หลังนี้จะชื่อ ออดอ้อนออซอครับ หลังนี้มันเป็นบ้านหลังที่สองนะบ้านบ้านปีกไม้ นะฮะส่วนชื่อผมก็มาตั้งชื่อออดอ้อน ออซอ
อ๋อค่ะ
ชื่อน่ารัก
ครับ ครับ อันนี้จะเป็นหลังนู้นที่เห็นไกลๆนั่นคือบ้านหนังหมู วิธีการทำไม้เขาเรียกเอ่อข้างฝาแบบเลื่อยแบบหนังหมูหรือชื่อบ้านอ้อนออดสอล้อ
เราพักได้กี่คนนะคะ
หลังนี้นอนนอนได้สองคน หลังนู้นก็ได้สองคนครับ ครับ
พี่หมึกแล้วอย่างนี้ไอ้นี่มันอะไรคะเนี่ยสวยดีอะเวลามันห้อยใช่ไหมค่ะ
ครับ อันนี้ อันนี้เรียกม่านบาหลีครับ
อ๋อสวยมากเลยค่ะ
ครับดูดูดูสวยแต่มันต้องคอยคอยแต่งอยู่เรื่อยอาทิตย์หนึ่งต้องแต่งทีถ้าเราไม่แต่งมันก็จะ
อ๋อแบบ ตัดให้มันยาวเกิน
ยาวครับรกรุงรังหมด
อ๋อค่ะ สวยสวยมาก
ไปเดี๋ยวเข้าเข้าไปทานน้ำกันก่อนเดี๋ยวพาพาเข้าไปดูในบ้านนะ
โอเคค่ะ
น่าอยู่มาก
ได้ค่ะ
ครับ
สวยมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้สวย